เฮ้ยพี่ผม train ลูกค้าเสร็จแล้วนะผมขอเล่นบาร์ก่อนเลยเดี๋ยวจะรีบไปทำงานต่อ
เอออะไรหนุ่ม เฮ้ยเจด เฮ้ยยา เฮ้ย เฮ้ยยา เจ็บไรเหรอ
เจ็บดิโอ้พี่ทักอะไรเนี่ยคนซ้อมอยู่
ผมบอกแล้วเคยเป็นกันใช่ไหมถ้าใครเป็นอยู่นะครับห้ามพลาดนะครับคลิปนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บกันนะครับอย่างที่เมื่อกี้ทุกคนเห็นนะว่า เจดขึ้นไปเล่นนะครับอย่างรวดเร็วนะครับเลยทำให้มีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่นะครับเดี๋ยวถามประสบการณ์ก่อนเจดเคยไหมหมายว่าเคยบาดเจ็บไหมตั้งแต่แบบเล่น
เคย
calisthenics มา
โอ้ช่วงที่ฝึก muscle up แรกๆเนี่ยก็ก็เคยนะเพราะว่าตอนนั้นก็ขึ้นด้วยความเข้าใจว่าขึ้นทีละข้าง
อืม อ๋อ
ไต่เลยก็เจ็บครับเจ็บแบบจังหวะที่จะงัดขึ้นไปเป็น strength bar ดิ
ก็คือฝึกแบบฝึก chicken แบบ chicken ก่อนตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเอ้ยฝึกอะเอาขึ้นให้ได้อะใช่
อ๋อ อ่าซึ่งก็คิดว่าใครหลายคนที่เข้ามาเล่น calisthenics เนี่ยมักจะมีพวกอาการบาดเจ็บอะไรเงี้ยเยอะนะครับการบาดเจ็บเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองอย่างหลักๆที่สำคัญอย่างแรกเลยก็คือการเจ็บแบบ DOMS นะครับหรือว่า Delayed Onset Muscle Soreness นะครับการบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับของเวลาที่คนเราออกกำลังกายเนาะ
อืม
แล้วเราแบบเล่นถึงนะครับกล้ามเนื้อยืดหดเกร็งนะครับแล้วก็เล่นเซตจำนวนครั้งหรือว่าอะไรเงี้ยให้ performance มัน beyond ตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยซึ่งการอักเสบของกล้ามเนื้อหรือว่า muscle fiber เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับและเมื่อเราทานโปรตีนที่เพียงพอแล้วก็พักผ่อนเนี่ยกล้ามเนื้อเวลาที่มันซ่อมแซมเนี่ย muscle fiber มันจะหนาขึ้นนะครับทำให้เราเวลาออกกำลังกายนะครับในสัปดาห์ต่อไปหรือว่าเดือนต่อไปเนี่ย performance มันก็จะพัฒนามากขึ้นนะจำนวนครั้งเนี่ยสังเกตว่าทำไมเราถึงทำได้มากขึ้นหรือว่าน้ำหนักที่ทำได้มากขึ้นนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นการเจ็บอย่างที่หนึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะหายเนาะหายภายในสองถึงเจ็ดวันนะจะส่วนใหญ่จะไม่เกินนี้นะส่วนใหญ่จะไม่เกินนี้อันนี้คืออาการบาดเจ็บอย่างที่หนึ่งนั่นเองนะครับส่วนอาการบาดเจ็บนะแบบที่สองเนี่ยคือการบาดเจ็บแบบจริงจังนะครับแล้วก็มักจะเกิดขึ้นบ่อยกับกีฬาที่เป็นพวก
อืม อืม
calisthenics เนาะหรือว่าจะเป็นแบบยิมนาสติกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาการบาดเจ็บพวกนี้เนี่ยมันเกิดจากหลายสาเหตุนะครับอาจจะด้วยความที่เราวอร์มนะหรือว่าทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยยืดหยุ่นไม่เพียงพอนะครับแล้วเราก็ไปเล่นพวกเอ็กซ์ไซส์อะไรที่มันแบบยืดระยะยืดเยอะๆระยะหดเยอะๆอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับซึ่งมันก็จะมีความต่างจาก
อืม อืม
สายที่เป็นพวก weight training นะครับหรือว่าการใช้เครื่อง
อืม
machine นะเนาะ
อืม
ซึ่งเครื่อง machine เนี่ยมันก็จะล็อกตำแหน่งไว้แล้วนะครับแล้วจะหลีกเลี่ยงพวกจอยนะครับแล้วก็ข้อต่อต่างๆนะครับซึ่งมันก็จะเขาเรียกว่า completely นะครับแตกต่างจากสายที่เป็น calisthenics โดยสิ้นเชิงนั่นเองครับซึ่งอาการนะถ้าใครที่บาดเจ็บแบบนี้เนี่ยสังเกตเลยมันจะมีอาการแป๊บๆเวลาเราทำกิจกรรมอะไรในชีวิตประจำวันมันจะจี๊ดขึ้นมาเลยจี๊ดแบบทนไม่ไหวซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้เวลาในการรักษามากกว่าเจ็ดวันขึ้นไปบางรายถึงแบบ สองถึงสาม เดือนนะครับอย่างต้นเนี่ยเคยข้อเท้าเอ็นข้อเท้าฉีกเกือบขาดนะครับแล้วรักษาแบบเรียกได้ว่าเกือบครึ่งปีจนถึงปัจจุบันนี้นะ เออพี่ก็ยังไม่หายก็ยังมีอาการอยู่นะครับของต้นก็ยังมีอาการอยู่นะครับก็คงต้องใช้เวลาแหละนะครับซึ่งถ้าใครนะครับที่มีอาการบาดเจ็บแบบนี้แบบเฉียบพลันนะครับวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็คือรีบประคบเย็นนะครับแล้วก็ไปพบแพทย์นะอาจจะสัก สองถึงสาม วันนะครับประคบเย็นไปแล้วก็ค่อยประคบร้อนเนาะอาการมันก็จะค่อยๆนะครับดีขึ้น
อย่างนี้ผมก็น่าเลยเดี๋ยวพี่เนี่ยบาดเจ็บไปอย่างนี้กว่าจะได้กลับมาซ้อมนี่ผมทรมานนะอดใจไม่ไหว
ใช่ เออแต่ว่าถ้าเราอยากที่จะกลับมา train ได้ไวกว่าเดิมเนี่ยจริงๆมันก็มีวิธีอยู่นะครับพี่อยากจะแนะนำตัวนี้นะครับ
อือฮึ
Volclonec Spray นะเป็นสเปรย์บรรเทาอาการอักเสบกล้ามเนื้อนะซึ่งเจ้าตัวนี้รวมถึงเส้นเอ็นนะแล้วก็ข้อต่อของสาย calisthenics อย่างเราด้วยนะครับก็ให้ฉีดนะเจดในฉีดประมาณวันละ สามถึงสี่ ครั้ง
แล้วมันต่างจากอันทั่วไปยังไงพี่ผมก็หาซื้อได้แถวร้านยาแถวร้านสะดวกซื้อทั่วไปก็ได้ก็มีเหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
มันมันไม่เหมือนกันเว้ยเจดคือยานวดทั่วไปที่เราไปซื้อตาม ร้านขายยาทั่วไปหรืออะไรเงี้ยเวลาเรานวดเนี่ยคือเราจะสังเกตมันจะมีอาการร้อนใช่ไหม
อ่า อ่า
คือเราเข้าใจว่าเอ้ยมันไปรักษาอาการอักเสบของกล้ามเนื้อหรือเปล่าแต่จริงๆมันแค่
อืม
ให้กล้ามเนื้อคลายเฉยๆ
อื
เออซึ่งตัวนี้จะแตกต่างนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีตัวยาไดโคฟีแนคที่สามารถนะบรรเทาอาการอักเสบได้อย่างแท้จริงอย่างเจดเมื่อกี้เจ็บมาเนี่ยก็สามารถที่จะ
ม
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะปฐมพยาบาลเบื้องต้นประคบเย็นแล้วก็เอาตัวเนี้ยฉีดเข้าไปได้เลยตัวนี้เนี่ยเวลาฉีดเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปนวดมันเพราะว่าละอองของเขาเนี่ยมันเล็กมากๆสามารถที่จะซึมผิวของเราได้เลย
อืม อ๋อ อืม อืม
นะแล้วมันก็จะเข้าไปรักษาอาการอักเสบได้ตรงจุดอีกอย่างหนึ่งนะถ้าใครที่เป็น DOMS ที่เราอธิบายไปในข้อแรกพวกแบบ
อ่า
ปวดกล้ามเนื้อทั่วไปเวลาที่เราเล่นเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยให้เรา recovery ได้เร็วยิ่งขึ้นก็สามารถฉีดได้เช่นเดียวกันหรือว่าคนที่ปวดคอบ่าไหล่นะเป็นออฟฟิศซินโดรม ได้เหมือนกัน
ทาไปเลยครึ่งตัวฉีดไปเลย
ใช่ ใส่น้ำผสมลงแล้วอาบได้เลย
โอเคร้อย
อย่าไปทำตามนะล้อเล่น <laughs> ฉีดนะฉีดตำแหน่งที่เป็นนะฉีดตำแหน่งที่ที่เรารู้สึกว่าปวด
อ่าเดี๋ยวผมก็ไปซื้อมาลองใช้ดีกว่านี่
ถ้าถ้าสนใจถ้าไปซื้อเดี๋ยวพี่ให้ให้เลยขวดหนึ่ง
อืม อืม
เออแล้วก็อ่าถ้าวันหลังจะไปซื้อเพิ่มเนี่ยเราก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
อืม
Pure Pharmacy ใน
อืมอืม
Big C ร้านขายยาชั้นนำแหละส่วนใหญ่จะมีลองไปหาดูนะครับ
อืมอืม โอเค
สุดยอดมากตัวนี้ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการป้องกันกันบ้างซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันวันนี้นะครับจะมีสองอย่างนะเป็นแบนสีเหลือง นะครับแล้วก็สีแดงจริงๆใช้สีเหลืองเส้นเดียวก็ได้นะเช่นเดียวกันอ่ะเอาเป็นสีเหลือง เส้นเดียวก็ได้นะครับซึ่งในวันนี้นะเดี๋ยวต้นจะมาสอนนะครับก็คือเป็นการฝึก mobility ของหัวไหล่ซึ่งเมื่อกี้ที่เจ็บเจ็บเนี่ยจะเป็นตรงส่วนของหัวไหล่เนาะ
ใช่
เพราะว่าเวลาที่เรามา muscle up เราจะใช้พวก ในการหมุนหัวไหล่อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยการฝึก mobility ก่อน exercise muscle up หรือว่า calisthenics ท่าต่างๆเนี่ย จำเป็นมากๆนะครับเริ่มอืม
ควรเลย ควรจะทำ
ควรควรจะทำนะครับเริ่มที่ท่าแรกนะครับก็คือ band dislocation นะครับหรือว่า shoulder dislocation นั่นเองนะครับก็ให้เจดนะครับจับ band นะแบบนี้นะครับ ยืดไปตรงนะครับเสร็จแล้วเราจะยืด band ไปด้านหน้านะระดับกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถปรับระดับได้ถ้าเราเป็น beginner ก็จับกว้างนิดนึงนะครับเสร็จแล้วก็ลองดูจากด้านข้างนิดนึงนะครับอ่ะเราจะม้วนนะครับเจ็ดม้วนขึ้นมาโดยที่เราให้แขนของเราตึงนะครับแล้วก็พยายามเปิดอกนะครับเปิดอกแล้วก็หมุน band มาที่ด้านหลังนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับเอ่อ mobility ของการวอร์มเนี่ยแนะนำให้ทำประมาณ สามถึงสี่ วินาทีต่อหนึ่ง rep นะอาจจะไม่ต้องต้องช้ามากนะ slow ถ้า slow มากๆเดี๋ยวเราจะเอาไว้เล่นในในตอนที่ stretching กล้ามเนื้อหลังจากเราเล่นนั่นเองครับไปทั้งด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังให้ครบรอบนั่นเองนะครับ ก็อันนี้จะมีข้อควรระวังด้วยนะก็คือสำหรับบางคนเจน่าจะเคยเห็นบางคนแบบเราจะอีโก้ก็คือบางคนจะจับแคบหมายถึงว่าไหล่ของเขายังไม่ได้มี mobility ที่มากพอแต่เขาจับแคบแล้วก็ฝืน เรียกว่าฝืนอะไรเงี้ยอาจจะทำให้แทนที่มันจะเป็นประโยชน์มันอาจจะกลายเป็นโทษแทนนะครับก็
เจ็บ
ใช่
เจ็บเลย
ก็ไม่ต้องอีโก้นะพยายามเขาเรียกว่าค่อยๆฝึกไปอย่างต้นก็ไม่ได้จับแคบขนาดนั้นก็คือดูเอาว่าเราเราเราทำแล้วมันฝืนเกินไปหรือเปล่านะมันจะแค่ตึงๆแต่ไม่ได้แบบ
อืมใช่
แบบแขนจะงอแล้วแล้วจะเอาไปข้างหลังให้ได้อันนี้ไม่แนะนำนะครับเอาแค่ระยะที่กำลังดีก็พอท่าที่สองนะครับจะเป็น external and internal rotation นะครับให้เราหาเสาที่บ้านนะครับหรือว่าอะไรก็ได้นะครับเสร็จแล้วทำ band แบบนี้นะครับเป็นวงกลมแล้วคล้องไป นะครับแล้วก็คล้องตัวมันเองออกมาอีกรอบหนึ่งนะให้มันเป็นวงครึ่งหนึ่งแบบนี้อ่าให้เรานะครับจับ band นะครับมาที่ด้านข้างลำตัวของเรานะครับเก็บศอกอยู่ข้างลำตัวนะครับเก็บศอกอยู่ข้างลำตัว external คือการที่เรากางออกไปแบบนี้นะครับออกทางด้านนอกนั่นเองนะครับเวลาที่กางพยายามโฟกัสนะครับโฟกัสการใช้กล้ามเนื้อพยายามอย่า โยกงี้ อย่าโยกงี้พยายามเก็บศอก แล้ว rotation ออกแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการ เปิดหัวไหล่และฝึก mobility ของเราอ่ะเจ็ดลอง อ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งระยะของตัวยางเนี่ยก็เกี่ยวนะครับอย่างที่ต้นบอกว่าไม่ควรที่จะใช้ band ที่เส้นใหญ่จนเกินไปเพราะว่าพอมันฝืนมากๆเนี่ยมันจะเริ่มเขาเรียกว่า เรารีบเกินไปนะแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นโทษมากกว่าเนาะก็พยายามใช้เส้นสีเหลืองนี่แหละโอเคแล้วนะครับแล้วก็ยืนในระยะที่เราสามารถทำแบบไม่เหนื่อยไม่ล้ามากนะประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้งเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับท่าที่สามนะจะเป็น upward นะครับและ downward นะครับ rotation นั่นเองนะเมื่อกี้เราเล่นทางด้านข้างไปแล้วนะกดด้านในและดึงออกด้านนอกทีนี้นะครับเราจะมาเล่นแนวงัดและแนวกดลงด้านหน้านะครับก็ให้เราทำแบบนี้นะครับจับ band ลักษณะคล้องเหมือนเดิมเลยนะอันนี้เจจะ เขาเรียกการพูขึ้นมานะครับเวลาที่พูนะพยายามกดไหล่ของเราลงเนะไม่ยกเหมือนไม่ยกสะบักขึ้นมาแบบนี้ นะเพราะเดี๋ยวบ่าเราจะแอบเอามาใช้พยายามกดไหล่ลงแล้วเราก็พูขึ้นมาแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็น upward นะครับเสร็จแล้วนะครับ สิบถึงสิบสอง ครั้งเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วสลับกับ downward นะครับจากเจทำลง ทีนี้เราจะกดลงนะอ่าถ้าถ้าใครที่ไม่ค่อยได้ทำเลยเนี่ยอาการจะมานะครับ downward ก็คือให้เรากดลงแบบนี้นะ เหมือนกันนะครับ สิบถึงสิบสอง ครั้งนะครับ สองถึงสาม เซต ท่าสุดท้ายนะครับท่าที่สี่นะครับจะเป็น chest opening นะครับหรือว่า door open นั่นแหละนะมันมีหลายศัพท์นะครับก็ให้เราเนี่ยหาตัวกำแพงก็ได้นะที่เป็นขัดฉากแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาศอกของเราคั่นนะครับแล้วก็บิด chest ออกทางด้านหน้านะครับเพื่อยืดตรงตัวนี้นะครับเวลาที่เรายืดแบบนี้เนี่ย range of motion ของตัวเอ่อสมมุติว่าถ้าเราอกตึงอยู่เนี่ยพอมันคลายเนี่ยเวลาที่เรา dip หรือว่าอะไรเงี้ยมันจะไม่บาดเจ็บนะครับเวลาที่เราเล่นท่าที่มี range of motion เยอะๆนั่นเองนะครับก็อันนี้อาจจะไม่ต้องนานมากสักประมาณ สิบ วินาทีนะครับสำหรับการ เล่นเป็น mobility ก่อนที่เราจะ work out ของจริงนั่นเองนะครับก็ประมาณสัก สิบ วินาทีนะครับ สองถึงสาม เซตนะครับ โอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ สี่ exercise ที่ต้นแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเล่นนะครับก่อนที่เราจะ work out นั่นเองนะครับเพราะว่าเอ่อเวลาที่เราเล่น calisthenics นะ จำเป็นมากๆนะเล่น exercise พวกนี้มันจะป้องกันไม่ให้บาดเจ็บนั่นเอง ซึ่งถ้าใครที่ไม่มีเวลานะแนะนำว่า
Skip ไปเลยไม่ต้องฝึกเลยวันนั้น
skip ไปเลยนะครับเอออย่าเล่นอย่าเล่นวันนั้นดีกว่านะครับพยายามหาเวลาแล้วก็วอร์มหรือว่าอะไรต่างๆให้ครบก่อนเล่นจะดีมากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ Volclonac Spray นะครับสเปรย์บรรเทาอาการอักเสบนะครับที่ออกฤทธิ์ได้ตรงจุดนั่นเองนะครับทันทีที่ปวดนะครับใช้ Volclonac Spray นะครับเอาถืออยู่พูดด้วย ทันที ทันทีที่ปวดใช้ Volclonac Spray นะครับโอเคนะครับก็สามารถหาซื้อได้นะครับอย่างที่ต้นบอกนะครับร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะครับในโลตัสนะครับ
ทันทีที่ปวดใช้โวโคแนกสเปรย์
Pearl Pharmacy นะครับใน Big C นะครับแล้วก็ร้านขายยาต่างๆเนี่ยลองไปหาแล้วก็อุดหนุนกันเยอะๆนะเพราะว่าของเขาดีจริงๆนะต้นเอามาลองใช้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนั่นเองนะครับก็ไว้ต้นเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับแล้วก็ความรู้นะครับในคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับวันนี้ต้นกับเจดนะครับ ต้องไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ